เธอทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะมันเสียหายฉันไม่สบายไม่สบายอย่ามารังแกทำกันทำไมกันทำไมแล้วก็แม่แม่ฉันน่าสงสารน่าสงสารทำกันลงคอ
โอ้โหแรงดีมากแล้วก็ต้องขอบคุณลาล่าอาสยามมากขอเชิญเลยครับ
เดี๋ยวสิคะ
พอเร็วไป
สวัสดีทักทายกันก่อน
อ๋อสวัสดีครับแบบไทยๆ
สวัสดีค่ะ อันยอง
อ๋อ
พี่สวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอ้โหแฟชั่นวันนี้ดูเป็นเกาหลีเดี๋ยวผมถามนิดนึงชุดของคุณเนี่ยมันฤดูอะไรฤดูกาลอะไรเนี่ย
เกาหลีเพราะว่า ต้อง excuse me พี่เจมากๆเลยนะคะเพราะว่าลาล่าเพิ่ง comeback มาจาก Korea
ไปไหนนะ
Korea เพิ่งลงเพิ่งลงจากเครื่อง
ครับแต่นี่โคไม่น่าเลียเลยนะ เพิ่งลงมาจากอ๋อลงจากเครื่องบิน
ลงจากเครื่องบินแล้วก็มาที่นี่แล้วก็พานี่เลย
อันนี้ import มาเลย
import มาทันทีเลย
เอามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีใครบ้างนะฮะ
นี่คือน้องพลอยจากจังหวัด
อุดรธานีค่ะ
โอ้
อุดรธานี
เห็นชุดอย่างนี้ก็คือกีฬาอะไรครับ
เทควันโดค่ะ
เทควันโดเทควันโดมีมีมีเหรียญรางวัลการันตีด้วยอันนี้เป็นเหรียญอะไรครับ
นี่
อันนี้เป็นเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติค่ะ
โอ้ กีฬาเยาวชนแห่งชาตินี่เรามีเหรียญอีกฮะ
อันนี้เป็นเหรียญทองที่ไปแข่งที่ประเทศไต้หวันค่ะ
ครับ
นี่
ในรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชียค่ะ
โอ้โห
โอ้ แสดงว่าฝึกมาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยเทควันโด
ใช่ค่ะ
เอกลักษณ์ของเทควันโดคือจะต้องสามารถฉีกแข้งฉีกขาได้เหนือจากมนุษย์ธรรมดาแล้วจะต้องเตะสูงน้องทำได้เปล่าราคาคุยเปล่า ไหนขอดูหน่อยครับ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
เอาเหรียญเหรียญมานี่เอาเหรียญมานี่อ่า โอ้ โอ้โห
น้องพลอยนะคะแล้ว
คนแรกน้องพลอย คนอ่า
ส่วนน้องพลอยจากอุดรธานีขอบอกว่าเตะขาฉีกถึงรูหูสามารถเอาขาทัดหูได้อย่างนี้เลยทีเดียว
สาวอุดร และนี่ก็เป็นความสามารถจากฝั่งภาคอีสานนะครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าคนต่อไปที่จะเจอรับรองเก็บหูไว้ดีๆเพราะว่าน้องพลอยเตรียมเอาขาทัดหูทัดหูทัดหูเพ่
อืม
เทควันโด
ครับ
ต้องมาดูว่าน้องพลอยจะใช้ไม้เด็ดงาช่องนั้นท่าไหนต้องรอดูค่ะ
อืมอืมและนี่ก็เป็นนะครับจากฝั่งน้ำเงินภาคอีสานนะครับ
ศึกเวทีช้างเผือกทั้งสองภาคจะต้องแข่งขันโชว์บนเวทีทั้งหมดสามรอบโดยคณะกรรมการก็คือคนดูหนึ่งร้อยคนที่จะโหวตให้โชว์ที่ชอบมากที่สุดซึ่งในแต่ละรอบภาคที่ชนะจะได้รับหนึ่งคะแนนและในรอบสุดท้าย special show ภาคที่ชนะจะได้รับสามคะแนนทันทีมาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ภาคใดจะพิชิต หนึ่งแสนบาท เปิดศึกในรอบที่สองภาคอีสานส่งสาวหน้าหวานน้องพลอยจังหวัดอุดรธานีเพื่อมาตีไข่แตกจากคุณกายหนุ่มหล่อจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามาลุ้นกันว่าศึกครั้งนี้ภาคอีสานจะตีเสมอได้หรือไม่
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทางฝั่งภาคอีสานมุมน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
ตัวแทนในรอบที่สองช้างศึกที่สองคือน้องพลอย
น้องพลอย
นะครับเห็นมาแต่งตัวอย่างนี้เทควันโดเห็นก็โชว์ยับยับมาละ
นี่
สูงมากเลย
เตะสูงมากเทควันโดเขาเรียกว่าเป็นกีฬาการต่อสู้ที่ใช้ลีลาเขาเรียกว่าอะไรนะทั้งเท้าทั้งมือใช่ไหมคะ
ครับโอเคแล้ววันนี้เราจะมาโชว์อะไรให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกันครับ
เทควันโดค่ะแล้วก็มีผสมกับเพลงค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือนะครับจากมุมน้ำเงินครับภาคอีสานน้องพลอยชื่อหวานมากเลยนะแต่วันนี้นะครับจะมาโชว์ในชื่อชุดที่ว่าแม่สาวเท้าไว โอ้โห เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับเป็นการนำกีฬาเทควันโดมาผสมกับท่าแล้วก็เพลงใช่ไหมฮะมันเขาเรียกกีฬาประเภทนี้ว่าอะไรฮะ
เทควันโด dance ค่ะ
ความใฝ่ฝันของทีมนี้เนี่ยจริงๆแล้วอยากไปสุดถึงขนาดไหนครับ
หนูก็อยากไปแข่งที่ชิงแชมป์โลกค่ะ
เอาละครับแล้วก็คิดว่าน้องพลอยแล้วก็ทีมงานเนี่ยวันหนึ่งต้องคว้าแชมป์โลกแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือโชว์จากภาคอีสานครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับโชว์ทั้งสองนะครับในศึกครั้งที่สองนี้นะครับมุมแดงนะครับภาคใต้แล้วก็มุมน้ำเงินภาคอีสานนะครับถึงเวลาสำคัญอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับพี่เลี้ยงครับอยากมีอะไรจะคุยกับคณะกรรมการฟังภาคอีสาน
ฝั่งนี้จากน้องตัวน้อยๆอยากให้ทุกท่านสนับสนุนนะคะให้น้องพลอยได้ไปโอลิมปิกได้เป็นนักกีฬาทีมชาติให้ทุนการศึกษากับเขาเถอะค่ะให้เขาได้มีฝีมือนะคะได้พัฒนาต่อไปเพราะถือว่าการโชว์ของน้องพลอยนะเป็นหนึ่งเดียวของประเทศที่เอาเทควันโดผสมผสานกับการแดนซ์ใช่ไหมคะนี่คะแนนเทมาทางนี้เถอะค่ะ
อืม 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 อ่า เดาไม่ถูกเลยทีเดียวครับว่าวันนี้นะครับระหว่างแดงกับน้ำเงินใครจะเป็นผู้ชนะนะครับไม่ต้องเดากันอีกต่อไปแล้วครับเอาละครับกรรมการที่เวทีช้างเผือกหนึ่งร้อยคนผู้ชนะคือมุมแดงหรือมุมน้ำเงินครับ
การเปิดศึกในรอบที่สองของเวทีช้างเผือกภาคอีสานส่งน้องพลอยจังหวัดอุดรธานีกับการต่อสู้แบบเทควันโดผสมกับดนตรีแดนซ์ที่น่าติดตามต้องมาประชันฝีมือกับคุณกายหนุ่มหล่อขาจิงโจ้จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกในรอบนี้ภาคอีสานจะตีเสมอได้หรือไม่ต้องไปลุ้นพร้อมๆกับกรรมการทั้งหนึ่งร้อยคนเลยครับ
กรรมการที่เวทีช้างเผือกหนึ่งร้อยคนผู้ชนะคือมุมแดงหรือมุมน้ำเงินครับ และตอนนี้นะครับผลคะแนนจากคณะกรรมการอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับผู้ที่ชนะในศึกครั้งที่สองนั่นก็คือมุม มุม น้ำเงิน นะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อีสานกับภาคใต้เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง โอ้นะครับตีตื้นมาจนได้เลยนะครับขอความรู้สึกหน่อย
ใช่ คุณพี่เจมส์ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเพราะว่าถ้าน้องพลอยได้รางวัลไปนี่นะคะ
ครับ อืม
น้องพลอยสัญญาว่าน้องพลอยจะไปซื้อรองเท้าใส่ค่ะ
<laughs>
เอารองเท้าแบบเมื่อกี้นะ
นะใช่รองเท้าแบบเมื่อกี้แล้วเต้นเทควันโด
แบบเมื่อกี้ด้วย โอ้โหนะครับแล้วเป็นไงบ้างวันนี้นะครับมากับส้มตำลาบข้าวเหนียวนะครับมาเจอกันนะครับใครจะเป็นสุดยอดช้างเผือกรับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทไปนะครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาแล้วสวัสดีครับ
ได้มาแล้ว ส้มตำ เป็นยังไงเจอลูกขาน้องพลอยทัดหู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  ทัดไม่ได้แล้วชนะไปแล้วไม่จำเป็นต้องทัดไง
ฟุตบอลมัน